สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมกำลังดู KomChudLuek เม้นเมา
สวัสดีค่ะวันนี้เราไม่ต้องเปิดหัวรายการนะคะ
สวัสดีค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่ามีคนมาช่วยเราเปิดแล้ว
ใช่ซุปตาด้วยค่ะซุปตา
ซุปตานั่นคือ Yaya อุรัสยา
ค่ะ
ต้องบอกเลยนะคะท่านผู้ชมว่าวันนี้เธอได้มา
วันนี้มัน
KomChudLuek ของเราเพื่อจะมารับรางวัลอะไรเพน
ใช่ค่ะ นักแสดงหญิงยอดนิยมค่ะจาก
ใช่
Popular Vote นะคะ
จากการประกาศผลรางวัลของ KomChudLuek Award ครั้งที่ 9 ที่เราจัดไปแล้ววันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว แต่น้อง ติดภารกิจในวันนั้น่ก็เคยเลยมารับรางวัลไม่ได้นะคะ
ใช ใช่วันนี้เธอกับคุณแม่ก็เลยมา KomChudLuek ของเราเพื่อจะมารับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดนิยม
ใช่ค่ะ
ซึ่งเรียกว่าฮือฮากันเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเธอเป็นขวัญใจของหลาย ๆ คน
ใช่ค่ะ
วันนี้ไหนๆมา KomChudLuek แล้ว ต้องไม่พลาดเลยค่ะ เราจะต้อง
มีอะไรเด็ดๆคะพี่แป๋วเยอะแยะ <laughs> ใช่ค่ะ
ถามถึงเรื่องความรู้สึกก่อนแล้วกันว่าหลังจากที่รับรางวัลเป็นยังไงบ้าง แฟนๆทางบ้านประชาชนทั่วประเทศ
ค่ะ
โหวตมาให้เธอด้วยคะแนนเสียงนี่คือแบบว่าท่วมท้นเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
รวมไปถึงเรื่องผลงานของเธอเนี่ยณวันนี้ด้วยมีอะไรยังไงบ้าง
แล้วก็เรื่องความรักด้วยใช่ไหมพี่แป๋ว
เดี๋ยวความรักอีกเบรกหนึ่ง
เอาอีกเบรกหนึ่งอ๋อ
อ่ะโอเค เราไปฟังกันเลยค่ะ
วันนี้ Yaya ก็ได้มารับรางวัล Popular Vote สักทีค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆๆๆนะคะ ที่โหวตเข้ามาให้หนูได้รางวัลนี้นะคะ เป็นรางวัลที่หนูภูมิใจมากเลยค่ะ ไม่คิดว่าในชีวิตนี้จะมี Popular Vote <laughs> ก็ขอบคุณมากค่ะ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้นะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้หนูต่อไป แล้วก็หนูจะพยายามทำงานให้ดีที่สุดให้เต็มร้อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ หนูรู้สึกว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่หนูโชคดีมากเลยค่ะ <laughs> มีผู้ใหญ่ให้โอกาสแล้วก็มีแบบงานให้ทำเยอะๆค่ะ ทีนี้พี่ถามหนูว่าอะไร
หมายถึงว่าผู้จัดมีแต่คนอยากจะให้หนูไปร่วมงานด้วยรู้สึกยังไงบ้างมีแต่คนแบบว่าทุกคนในของช่องสามอะค่ะทุกค่ายเลย
ก็โชคดีแหละค่ะ ก็จริงๆต้องขอบคุณผู้ใหญ่ที่เห็นว่าหนูมีศักยภาพที่จะแบบไปร่วมงานกับเขาแล้วก็ออกมาดีก็ต้องขอบคุณมาก
แต่หนูก็ไม่สามารถจะรับได้ทุกค่ายอยู่แล้ว
หนู <laughs> แล้วแต่ช่องเลยค่ะ คือละครหนูไม่ได้เป็นคนเลือกอยู่แล้วค่ะ ทางช่องเป็นคนเลือกให้หมด
เรียนด้วยทำงานด้วยหนักขนาดนี้พักผ่อนยังไง Yaya
หนู ทุกครั้งที่เหมือนมีเวลาที่แอบงีบได้หนูก็จะพยายามหลับให้ได้ค่ะ แต่หนูเป็นคนที่ขึ้นรถแล้วเหมือนเป็นสวิตช์ค่ะ ขึ้นรถแล้วแบบหลับทุกทีเลยค่ะ ก็ช่วงเวลาที่เหมือนเดินทางหนูก็ จะใช้เป็นช่วงเวลาที่จะพักผ่อน
อืม
พูดถึงเรื่องงานไปแล้ว
ใช่ค่ะ
เราจะมาพูดถึงเรื่องความรักของเธอบ้างกับณเดชน์ทุกคนก็ยังแบบว่าลุ้นกันอยู่
ความรัก อืมก็ลุ้นกันนะคะพี่แป๋วว่าเอ๊ะคู่นี้จะยังไงเพราะร่วมงานกันค่อนข้างบ่อยแล้ว Yaya เองเนี่ยก็บอกว่าทุกวันนี้ที่ทำงานเนี่ยก็เจอพี่ณเดชน์เกือบทุกวันเพราะถ่ายละคร่ด้วยกันธรณีนี่มีไข่คลอง
ใช ใช่แฟนคลับก็ลุ้นกันนะคะว่าคู่นี้เมื่อไหร่จะตกล่องป่องชิ้นเมื่อไหร่จะเป็นแฟนกันเป็นเรื่องเป็นราวเพราะเล่นละครนี่รู้สึกว่าเคมีจะตรงกันเข้ากันได้มากๆ
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืมเป็นคู่ขวัญนะคะพี่แป๋ว
ตั้งแต่เรื่องดวงใจอัคนีนะแล้วก็มาถึงเกมร้ายเกมรักเรียกว่า
อืม ใช่ค่ะ
ดูแล้วพี่ก็อินอะ
เออ
สายชนนางฟ้า
นางฟ้า
ตอนนั้นช่วงนั้นพี่เป็นนางฟ้าอยู่พักหนึ่งเลยนะ
<laughs> ใช่ใช่พี่แบบอินมาก
ใครเรียกแป๋วแป๋วนี่ไม่หันนะ
ไม่ได้ไม่ได้
ถ้าเรียกนางฟ้านี่หันเลยทันทีเลย
เราเจอ เราเจอสายชนหรือยังคะ
อ๋อ เอเพนอย่ามาวกเข้าเรื่องพี่จริงๆเพราะตอนนั้นนี่คือช่วงนั้นตอนที่ละครออกอากาศนี่ใครโทรมาหาพี่ขอสายแป๋วหน่อยไม่รู้จักนะบอกอ๋อไม่มีค่ะ
<laughs> อ๋อเหรอ อ๋อเหรอคะอ๋อเหรอคะ คนก็อินกันค่อนข้างเยอะ ชื่อนางฟ้าค่ะ
ต้องนางฟ้าเท่านั้นเรียกว่าอินกันไปทั้งบ้านทั้งเมืองเลยนะคะนอกจากเรื่องของตรงนี้แล้วคือจะมีเรื่องของความรักที่ว่าไม่ใช่ความรักดีกว่าเรียกว่าปลื้ม
<laughs> ใช่ค่ะ อืมอาจจะไม่ใช่ความรักเออพี่แป๋ว
เป็นเรื่องของปลื้มบอกว่ามีคน
อ่าก็คือมีหนุ่มฮอตคนหนึ่งนะคะตอนนี้คือแบบว่าเขากำลังมาแรงเหมือนกันก็ส่วนใหญ่จะเล่นภาพยนตร์นะคะพี่แป๋วเออ
ใช่
ก็คืออนันดาเอเวอริงแฮมนั่นเองคือตอนนี้เขาปลื้ม Yaya มากอะไรอย่างนี้เพราะว่าถึงขั้นออกปากกับพี่ออฟพงษ์พัฒน์กันเลยทีเดียวพี่แป๋วว่าแบบเอออยากให้
ใช่ จะร่วมงาน
พี่ออฟเนี่ยแบบเออถ้าแบบอยากถ้าพี่ออฟอยากจะให้อนันดาเนี่ยเล่นละครเนี่ยเอออยากจะให้แบบร่วมงานกับ Yaya เลยอย่างนี้ถึงขั้น่ซึ่งมีข่าวว่า
ใช
มีข่าวว่าแบบเล่นละครที่จัดวางละครไว้ให้แล้วไปเสนอทางช่องสาม
ใช่เรื่อง คนเหนือดวง
คนเหนือดวง
ประมาณนั้นรายละเอียดเดี๋ยวเรามีคำตอบจากน้อง
นะคะใช่ค่ะ
Yaya เลยนะคะ
ค่ะไปฟังกันค่ะ
ก็ต้องขอบคุณพี่อนันดามากเลยค่ะหนูเองก็ปลื้มเหมือนกันค่ะก็ได้ดูผลงานได้ดูหนังที่พี่เขาเล่นแล้วชื่นชอบมากเลยค่ะเป็นนักแสดงที่มีฝีมือมาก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 เลย
อืม เจอตัวจริงเคยเจอตัวจริงยัง
เคยเจอตัวจริงค่ะที่รางวัล
อ่า
ที่หนึ่งอะค่ะ
อ่า
แล้ว พี่เขาหน้าตาดีมากเลยค่ะ
ใช้สเปคเปล่าใช้สเปคเปล่าแบบนี้หนุ่มแบบนี้อะไรเงี้ย
หนูไม่มีสเปคค่ะ
อ่า <laughs> แล้วสเปคของหนุ่มแบบไหนอะคะเออ
อืม หนูชอบคนที่เขาเป็นสุภาพบุรุษ
คนเหนือดวง
หนูไม่เน้นเรื่องหน้าตาค่ะหนูเน้นที่ข้างในมากกว่า
อืม อืม อืมแล้วเห็นบอกว่าละครมีเรื่องหนึ่งที่ชื่อว่าคนเหนือดวงก็คือเขาวางตัวว่าเป็นอนันดาแล้วก็มี Yaya ด้วย
จริงเหรอคะ
อย่างนี้มีข่าวนะมีข่าวถ้าแบบได้ร่วมงานกันเออของพี่แดงธัญญาพี่ออฟพงษ์พัฒน์อะอย่างนี้จะรู้สึกยังไงถ้าแบบได้จับคู่กันจริงๆอะไรอย่างนี้
ของพี่แดงธัญญา
โอ้ยถ้ามีโอกาสหนูอยากเล่นมากเลยค่ะก็
อืม
ถ้าเป็นไปได้ก็ดีค่ะ
อืมก็คือปลื้มผลงานพี่ของพี่เขาอยู่แล้ว
ใช่ค่ะหนูว่าถ้าหนูได้เล่นกับพี่เขาหนูคงได้เรียนรู้อะไรมากเลยค่ะเกี่ยวกับ
การไปงานอะ
acting พี่เขาเป็นคนที่แบบตาชัดมากเลยค่ะ
อืม อืมอย่างที่บอกว่าวันนั้นได้มีโอกาสเจอได้ถ่ายรูปกับพี่เขาไหม
ไม่ได้ ณเดชน์น่าจะเป็นเขาเหนือไม่ได้แล้วอะ
ใช่ได้ถ่ายค่ะ
เออ
ได้ถ่าย
หน้าคงไม่ได้อะ
อืมอ่ะติ่งท้ายนิดนึงอ่ะอย่าง
เนอะ
ณเดชน์หลายคนก็ยังลุ้นๆอยู่ว่าแบบว่ายังไงคู่นี้อะไรอยากให้เป็นแฟนกันอย่างงู้นอย่างนี้อ่ะ
อืม
พี่ณเดชน์
ก็ต้องขอบคุณค่ะที่ทุกคนแบบว่า
อืม
คิดว่าเราเล่นด้วยกันเรา แต่ คุณจำได้ หนูเจอพี่เขาทุกวัน <laughs> ก็ตอนนี้ก็สนิทสนิทค่ะ ก็เป็นเหมือนแบบพี่
อืม
เป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดในวงการนี้
อืมก็คือตอนนี้ก็ยังถ่ายละครธรณีนี้ด้วยกัน
ถ่าย ธรณีด้วยกันอยู่
ก็เลยเป็นผู้ชายที่เจอบ่อยที่สุด
เจอทุกวันเลยค่ะ
เออ
ค่ะท่านผู้ชมต้องเรียกได้คำเดียวเลยนะคะว่าน่ารักอ่ะ
น่ารักมากๆค่ะพี่แหวว่
เออใช บอกว่าอย่างนี้ลง
ดูดิ ขนาดแบบว่าเธอพูดแบบให้สัมภาษณ์ยังดูแบบมีเสน่ห์เลยค่ะพี่แหวว
ใช่
หลงรักเลยอะค่ะอืม
แบบนี้นี่หนุ่มๆไม่หลงรักแล้วก็เราไม่หลงรักก็ไม่ได้แล้วเนอะใครๆก็ต่าง
ใช่แล้ว
Yaya Yaya อย่าว่าแต่หนุ่มๆเลยค่ะผู้จัดของช่อง3นะคะทุกค่ายทุกผู้จัดเลยทุกคนก็ล้วนแล้วแต่อยากจะให้
อ่า
Yaya ไปร่วมงานด้วยซึ่งนายประวิตรก็บอกนะคะว่าไม่ใช่ว่าใครอยากจะได้
คิวทองมาก
Yaya ไปร่วมงานแล้วต้องได้เสมอไปเพราะคิวน้องเนี่ยคือเรื่องเรียนเป็นหลักเพราะเธอเรียนอยู่ที่อักษรศาสตร์จุฬา
ๆใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยคืองานเงินก็สำคัญงานก็สำคัญแต่เรื่องเรียนสำคัญที่สุด
อืมแต่เรื่องเรียนก็สำคัญพ่อแม่ก็จะให้เวลาอยากให้ลูกเรียนแบบว่าเต็มที่ด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าน้องก็ตั้งใจว่าจะจบ4 ปีนะคะพี่แป๋ว
ใช
อื่ม
ถือว่าเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบที่ดีของกับเด็กและเยาวชนสมัยนี้นะคะว่าเรื่องเรียนต้องมาก่อนเรื่องอื่นๆดีที่สุด
จริงๆเรียนเก่งด้วยนะคะพี่แป๋ว
เรียนเก่งใช่
ได้สี่นะคะได้สี่คือก่อนหน้านี้ที่แบบว่าอาจจะยังไม่ได้เล่นละครนะคะได้สี่แต่ว่าตอนนี้อาจจะแบบเกรดอาจจะลดลงบ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ใช่ ค่ะถือว่านะน่าเอาอย่างเป็นอย่างยิ่ง
อืม